สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หกร้อยเจ็ดสิบกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมการเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่ๆสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นแหละครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับพี่ๆก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับผมเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมจะออกที่วัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอาในราคานี้เลยนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลานะครับ มีรอยจานตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆดูนะครับผมสภาพผิวนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมลองดูกันได้นะครับ นี่นะครับ รอยจานด้านซ้ายด้านขวานะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อย บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับออกที่วัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับพี่ๆเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลานะครับผมก็จะได้รับมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันผมก็แบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นสมเด็จศิลาแรงนะครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับสมเด็จศิลาแรงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะครับผมนี่นะครับปีสองห้าหกสามนะครับผมสมเด็จศิลาแรงนะครับลองดูกันได้นะครับผมนี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสามนะครับเป็นพระผงนั่งเมฆนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมนี่นะครับองค์นี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหมายเลขสามนะครับพี่ใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับเป็นพระผงนั่งเมฆนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับเนื้อจะออกสีขาวๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สามนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นสองนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมรุ่นที่สองนะครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมดูผิวนะครับนี่นะครับผมพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆวัดบ้านนานะครับหัวช้างจังหวัดสกลนครนะครับที่ระลึกงานสร้างโบสถ์นะครับผมรุ่นสองนะครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมลองดูกันได้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมพระสมเด็จนะครับที่อยู่ในเลี่ยมองค์นี้เลยนะครับรายการที่ห้านี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับเป็นแหวนนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับลงยาลายธงชาติมาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็นแหวนแกะสลักนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่หกนะครับผมแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับอันนี้เป็นหัวแหวนนะครับพี่ ด้านล่างใต้หัวแหวนจะมีเป็นสิงห์ด้วยนะครับผมเป็นสิงห์แกะนะครับ นี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่หกนะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรี เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ แหวนนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมผมให้พร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าผมได้มาพร้อมกล่องนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับจะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับ วัดระฆังนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับ นี่นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วถูกใจก็ สอบถามมากันได้นะครับผมเป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเกศชโยนะครับพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมสมเด็จวัดเกตนะครับหมายเลขนี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมเป็นเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นหมายเลขที่แปดนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่แปดใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม อี พี นี้นะครับผมก็แบ่งปันให้ พี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับสามร้อยบาทถึงห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะไม่เกินนี้นะครับ ท่านใดนะครับผมสามารถสนใจนะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆ ทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับเช่าบูชารายการไหนไปนะครับหรือว่ารายการใดไปก็ จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปที่ พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เก้านะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระกำแพงซุ้มกอนะครับพี่ๆหมายเลขที่เก้านะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสี่ห้าศูนย์นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆ ถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับปีสามหนึ่งนะครับพี่ๆเหรียญนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบนี้นะครับ เหรียญพระพรหมปัญโยนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ หรือว่าหลวงปู่ดูวัดสระแกนั่นเองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ปีสองห้าสามหนึ่งนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมรายการนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงเม่นนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สี่ร้อย บาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนั่นเองนะครับ รายการหมายเลขสิบสองนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับวันนี้ผมลงกล้องนะครับ ให้ดูให้ชมกันเลยนะครับผม เพื่อที่พี่ๆนะครับจะได้องค์พระที่ชอบใจนะครับผมองค์พระที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ อันนี้หมายเลขสิบสองแล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับวัดช้างให้นะครับพี่ๆจังหวัดปัตตานีนะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับ สวยเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับดูผิวกันได้นะครับ นี่นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับหมายเลขสิบสี่แล้วนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะจัมโบ้หนึ่งเนื้อผงใบลานครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับสำหรับ หมายเลขสิบสี่นี้นะครับผมปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จัมโบ้หนึ่งเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้สองดอกนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ สภาพผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบห้า อ่า สิบสี่นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบห้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับผมเป็นเหรียญเนื้อรมดำแบบนี้เลยนะครับสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ อ่าสิบห้านะครับพี่เป็นเนื้อรมดำนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับ เนื้อรมดำนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูผิวกันได้นะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ วัดอมรินทร์นะครับผมธารารามนะครับวัดบาง ว่านะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับ ถัดมาหมายเลขสิบเจ็ดครับอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญแล้วก็เหรียญหลวงพ่อสดนะครับผมเป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับสององค์นี้ผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับพระผงของขวัญนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับหลวงพ่อสดนะครับ สองรายการห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่นะครับพระผงของขวัญองค์แรกกันก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมนี้เป็นพระผงของขวัญองค์แรกนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับผมของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับผมในหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับพี่ๆรายการนี้สองรายการนะครับหมายเลขสิบเจ็ด ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบแปดแล้วนะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงสองนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่อันนี้จะเป็นเหรียญลงยาน้ำเงินนะครับผมองค์นี้ผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงสองนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมลองดูกันได้นะครับ เป็นเหรียญลงยานะครับผมสีน้ำเงินนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมปีหกเจ็ดนะครับ เหรียญเหนือดวงสองนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขสามหนึ่งศูนย์นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านได้เช่าบูชาไปแล้วนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญดวงดีนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเหรียญดวงดีปีหกเจ็ดนะครับลงยาแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญดวงดีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมเหรียญดวงดีนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมหรือว่าท่านใดมีมุมไปต่อนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมยินดีแบ่งปันให้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผม องค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจสององค์พร้อมกันกับเหนือดวงก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมถัดมาเป็นเหรียญปูไข่นะครับผมเหรียญนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนนะครับ ถัดมานะครับผมปิดตานะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ฝังตะกรุดทองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม รายการนี้ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ ฝังตะกรุดทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบสองครับเป็นปิดตาปู่เอี่ยมเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้นะครับ จะเป็นปิดตาเชือกถักนะครับพี่ๆนะครับพันรอบองค์พระแบบนี้นะครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับ หากสนใจสององค์นะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผม ลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับปิดตานะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็น เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมวัดจุฬามณีนะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมปีสองห้าสี่ห้านะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับสำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดจุฬามณีนะครับผมองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสามร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่รายการนี้นะครับ เป็นวัดจุฬามณีนะครับพี่ พร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมเหรียญหล่อโบราณนะครับผมเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่องค์นี้นะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับผมลองสังเกตดูนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญพหุรมานนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับ สำหรับหมายเลขยี่สิบห้านี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมพหุรมานนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับผมวันนี้ผมได้มาหนึ่งเหรียญนะครับผมก็มาแบ่งปันให้นะครับพี่ๆทางช่อง YouTube เลยนะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับผม ถ้าหากไม่ถูกใจอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆนะครับผมได้องค์พระที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ